เพราะฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้นะครับนอกเหนือจากการ ประชาสัมพันธ์ผลไม้ของบ้านในวงเราต้องการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวบ้านในวงให้เป็นที่ประจักษ์ แก่บุคคลทั่วไป สำหรับกิจกรรมการจัดงานนะครับ จะจัดงานในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด นะครับที่สนามกีฬาบ้านคอกช้างหมู่ที่สองบ้านในวงเหนือ อำเภอละอุ่น ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้นนะครับจะมีการ จัด ประกวดผลไม้ นะครับและก็กิจกรรมการจัด ประกวดซุ้มผลไม้ กิจกรรมการจัดประกวดแม่บ้านชาวสวน ประเด็นที่สองก็คือการจัดแรลลี่ จักรยานเที่ยวชม เที่ยวท่องเที่ยวในเชิงเกษตรนะครับจะมีการท่องเที่ยวในลักษณะของการขี่จักรยานไปชมสวนไป แล้วก็ให้ชาวสวนให้ความรู้นะครับการทำสวนทุเรียนก็ดีการทำเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีในละจุดละแห่ง นะครับผ่านสถานที่ตรงไหนนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวท่านก็ได้ไปเที่ยวชม ถ้ำนะครับที่ผ่าน ที่ผ่านตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะครับประมาณสิบกว่ากิโล นะครับ เมื่อเรามีของดี ในพื้นที่ เราจำเป็นจะต้องสร้างของดีเหล่านี้ให้แก่บุคคลภายนอกได้รับทราบนะครับว่า ในพื้นที่บ้านในวงเรามีของดีอะไรนะครับมีทุเรียน มีมังคุดมีลองกองและผลไม้อื่นๆการจัดงานผลไม้ บ้านในวงในครั้งนี้ เป็นการจัดครั้งที่สี่นะครับ เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับในปีนี้นะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานคือต้องการที่จะประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลไม้ของบ้านในวง ให้มีการ แพร่กระจาย เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลภายนอกทั่วไป